โอเคนะครับ ก็ผมต้องบอกเลยครับว่า
เหมือนแกงเขียวหวานใช่ไหม
เพลงนี้นี่มันเป็นเพลงที่แบบซึ้งใจมาก ตอนแรกนี่มนตรีขึ้นมาผมคิดว่าจะโดนแย่งซีนไปแล้ว แต่พอเพชรเขาร้องเนี่ยครับ ผมบอกตรงครับ แปลกใจมากไม่เคยคิดว่าเพชรจะมีน้ำเสียงขนาดนี้ หลับตานี่นึกว่าพี่เบิร์ดลืมตามาเจอเพชรหลับตาเจอพี่เบิร์ดลืมตาเจอเพชรเป็นเคสที่งงมากครับ ก็ทำให้ผมนะครับนึกถึงเค้กนะครับ ที่ เป็นเค้กแรก ๆ ที่ผมทำให้มันเป็น perfection ได้ดีมากครับ ก็มันคือเค้กนะครับ ชื่อช็อกโกแลตว่าลาวาอุมเดซูเต ซึ่งเค้กรอบนี้ครับมันคือเค้กซูเฟล่ที่ทำเสร็จปุ๊บต้องทานทันที เพราะว่าข้างในนะครับมันมีอากาศ เสียงนุ่มคราวนี้ครับ มันเหมือนเวลาที่เราทานอากาศเข้าไป ซึ่งความรู้สึกและอารมณ์นะครับ ที่ของคนฟังผมบอกได้เลยเหมือนตอนที่ทานเค้กอันนี้ได้เลย แต่พอระหว่างนะครับ ที่เพชรร้องไปถึงตรงกลางผมว่าเฮ้ยตอนนี้น่าจะประมาณ 90 กว่าๆแล้ว แต่ว่านะครับ พอถึงเวลาที่จะจบแล้ว เพชรนะครับก็ขึ้นเสียงสูงตรงนั้นเนี่ยครับ มันถึงตอนที่เราตัดไปโดนครับ ช็อกโกแลตและลาวามันไหลออกมาครับ สุดยอดมากครับ ผมบอกตรงครับ ก็ เป็นการร้องเพลงที่ยอดเยี่ยมนะครับ เมนูอาหารนี้อร่อยครับ
โอเคครับขอบคุณคุณลีมากครับ โอ้โหครับคนต่อไปครับ
ก็สวัสดีครับ เตรียมตัวมาดีนะครับ แล้วก็ ชมจริงๆว่าเสียงหล่อมาก นี่ถ้าไม่ตื่นเต้นนี่น่าจะหล่อกว่านี้นะครับ
เปียกเสียงผม
เพชรครับขอโชว์ให้โกเปียกฟังสักรอบหนึ่งครับ
ท่อนไหนว่าเปียก
นี่
เปียกชอบเพลงอะไร
โดยรวมดีครับ ขอให้โชคดีครับ
ก็ดูแล้วเซอร์ไพรส์ไม่น่าเชื่อว่าจะเสียงดีเท่านี้ เมื่อคืนนั่งอยู่ด้วยกันเดี๋ยวคืนนี้ไม่นั่งอีกเดี๋ยวพี่ให้ขึ้นไปร้องที่นอกอาคาร โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณมากนี่คือเซอร์ไพรส์จริงๆพี่หนึ่งผมเซอร์ไพรส์เหมือนกัน โอเค